นี่หนูก็แปะไว้
เดินช่องนี้เลยครับตรงนี้เดินง่ายหน่อย น้องมานู่นเลยที่กระไดนู่นเลย
เดินตรงขึ้นมาตอย
เดินไปเลยเดินไปเลยครับ เดินตรงนู้นไปเลย
ไปทั้งหมด
อันนี้ต้นอะไรคะ
ครับ แผงจัดชั้น เนี่ยมีต้นเล็กๆเนี่ยนี่ก็ใช่เหมือน
หมอสมพรมาเอ๊ะเด็กๆมา แค่นี้ตั้งใจไป
แบบเหมือนแบบ
ตั้งใจไป โอ้ยเป็นไงเด็กเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ต้นกระเชา กระเชาหรือกระเช้า
กระเช้า ที่ว่าอาจารย์ไปเจอเขาใหญ่
ครับ เขาใหญ่เยอะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะมีที่ เขื่อนจังหวัดตาก
กระเช้านี่มันชื่ออะไรอีกชื่อหนึ่ง
กระเช้า
กระเช้า
เออเฉากระเช้า
ต้นกระเช้าใช่ไหมถ้ากระเช้าเห็นแล้ว
พอเราได้ยืนต้นเราค่อยไปจัดหมวด88
กระทกล็อกตัวนี้ ถ้าเป็นรากก็ไป ต้มกินแก้ปวดข้อปวดเข่า ถ้าเป็นใบเป็นยอดอ่อนเป็นลูกตัวนี้ก็จะ แก้พวกความดันนะแก้ความดันโลหิตสูงแต่ห้ามยอดห้ามกินดิบ ยอดถ้ากินเอามากินดิบๆเนี่ยมันมีสารไซยาไนด์สูง อันตรายถ้าทำให้สุกแล้วไม่เป็นไรนะ หรือว่าจะเอาไปดองทำเป็นน้ำส้มพะอูม เป็นน้ำกระสายครับ น้ำกระสายยา เนี่ยต้นจะเป็นสีดำอย่างนี้ นี่ต้นนี้ครับเนี่ยต้นนี้แหละครับ ตัวนี้ทำเอายางไปเคี่ยวทำเป็นจะออกมาเหมือน ทำเป็นหลามนะฮะ ก็จะได้เป็น ยางคบยารากดำเนี่ยบำรุงกำลังแก้กระใสปวดเมื่อย เอาไปชงแบบกาแฟอร่อยมากครับหอมหอมกว่า
เมื่อวานเราเจอไม่เราถือเป็นไฮไลท์ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันน้อย
มัน มีน้อย มีต้นเล็กๆก็เยอะเดี๋ยวต้นใหญ่เพิ่งเจอต้นเดียว พวกมดยอบผีหมอบอะไรก็มาจากต้นนี้หมดครับ เยอะ
อายุมาจากท้องผูกใช่ไหมคะ
ครับท้องผูก
เป็นผูก
ต้นขัดมอนตัวนี้ใบ ก็แก้พวกสิวฝ้าทำพวก ยาพอกหน้า รากขัดมอนเนี่ยเอาไปผสมกับรากกระชายคนที่ ผู้ชายที่อวัยวะเพศเสื่อมไป3 ปีใช้ 3-4 เดือนเนี่ยฟื้นเลย
เออ
โอ้ย ไม่เหลือ
ไม่เชื่อ อันนี้
ใช้4 ตัวนี่ อด
อาจารย์
รับรองได้เลยว่าภายใน 3-4 เดือนนี่ฟื้นแน่นอนครับ
อาจารย์ขออีกรอบสักสี่ตัวเลยนะ
รากกัดมอนกระชายหญ้าปากควายข้าวเปลือก
ต้มกินหรือดองเหล้า
ต้มก็ได้ดองก็ได้ครับ
บำรุงอะไรนะ
บำรุงกำหนัดครับคนที่นกเขาตาย ตัวนี้ผักขมตัวนี้ ทุกส่วนของต้นเนี่ย บำรุงกำลัง ตัวนี้ ผักขมนี่เคยดูปกอายไหมฮะกินแล้วมีกำลัง ผักขมแต่ผักขมอย่าไปกินเยอะกินบ่อย ถ้าเอามาต้มมาแกงบ่อยเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นนิ่วได้ รากของผักขมเนี่ยเอามาตำกับข้าวสุกไปพอกฝี ดูดหนองอะไรพวกนี้ได้ ผักขมไทย
ขอชื่อใหม่
ต้นโทงเทง ถ้าเป็นชื่อภาษาจีนเรียกแต่งลังเช่า แต่งลังเช่า
นี่อะไรนะคะอาจารย์
ตัวนี้ แก้ไข้แก้ไอแก้เจ็บคอแก้ต่อมซินอักเสบ แก้เบาหวาน ถ้าคนที่เป็นโรค คอตีบไอกรนที่คนภาษาจีนก็เรียกว่าเป็นแซงอ โรคแซงอเนี่ยมันก็จะ เอาไปตำผสมกับน้ำส้มสายชูแล้วก็ค่อยๆกลืนผ่านคอไปมันจะต่อมทินที่อักเสบเนี่ยมันจะยุบหมดเลย จะทำให้มีเสียงขึ้นมาเลย
90โครงเพลง91แห้วหมูตรงกันไหม
ใช้หัวจ้ะ
ใช้หัวครับ
อาจารย์เอาชื่ออีกรอบนะ
แห้วหมูเนี่ยจะมีหัวอย่างนี้เนี่ย นี่หัวแห้วหมู
หักขึ้นกันนะ
เนี่ยเนื้อสีขาวมีรสหอมร้อน แห้วหมูถ้าเราเอาแห้วหมูมากินวันละ 4-5 หัวทุกวันเนี่ย
กองหัวเขาอ่ะ
ตัวนี้จะกินทุกวันเนี่ยก็จะเป็นยาอายุนะจะไม่มีไขมัน พอกเลย ลดไขมันได้อย่างดี เนี่ยถ้าเอามาทั้งห้าเนี้ยล้างสะอาดต้มแก้ความดันโลหิตสูงลดไขมันในเส้นเลือด บำรุงกำลัง
แห้วหมูเป็นตัวยาประจำ
อย่างเงี้ย เอามาต้มกินต้มเป็นน้ำชากินเนี่ย ก็ภายใน1 เดือนตาจะใสสว่างเลย
เป็นน้ำชา
หมายถึงคนเป็นต้อใช่ไหม
คนที่เป็นต้อฝ้าฟางแล้วก็เป็นเกล็ด โบราณที่เด็กเป็นเกล็ดกระดี เป็นโรคเกล็ดกระดีเนี่ยตาจะบอดถ้าไม่รักษาบอดถาวร
กินดอกกระถิน
เอาดอกกระถินไปทำเอาไปกินเนี่ยก็จะหายเลย
อาจารย์ ปกติเราใช้กระถินบ้านกระถินป่าใช่ไหม
กระถินบ้านกระถินยักษ์อะไรได้หมดครับ สรรพคุณไม่ต่างกัน
กี่เดือนนะคะอาจารย์
แบบเปล่า
เป็นลูกดิบหรือลูกไฟ เอาไปย่างไฟก็กินสลายนิ่วครับ
ต้นอะไรนะครับ
ตำลึง ตัวตำลึงในสลายนิ่ว ถ้าใช้ใบแก่ๆเงี้ย ตำลึงใช้ใบแก่เอาไปต้มกับน้ำตาลกรวดแก้ ไขมันพอกตับ นะไขมันพอกตับเป็นรับรองฮะ
อะไรนะ
ไขมันพอกตับ
เดี๋ยวไปเอาข้างล่างมีเยอะ นี่ไงไอ้ลูกดิบอ่ะจานดึงมาให้เด็กหน่อย
แมวถ้าเป็น ยอดอ่อน มันจะไปล้างพวกเสลด
93
บางทีเด็กที่เป็นเสลด หายใจคอกแคกคอกแคกมันจะล้างเสลด แล้วก็
93
เอามาทั้งต้นเนี่ยเอามาต้มกินแก้โรคหืดหอบ แก้เสลด ต้นแสลงพันธุ์ก็มาเป็นต้นแรกเนี่ย
เร็ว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 ต้นแรกเร็ว
ต้นนี้เขาเรียกว่าขามกายครับ
94
ต้นขามกายหรือว่าต้นตาลแดง ตาลเนี่ยมันจะมีตาลดำตาลแดงตาลเสี้ยนตาลซ่าน
ตานทั้งห้า
นะ ครับตัวนี้เป็นต้นตาลแดงหรือ ขามกาย ตัวนี้แก้ท้องผูก เป็นยาคุมธาตุ คนที่ถ่ายเป็นมูกเป็นเมือกเป็นฟองมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวพวกถ่ายลามกทั้งหลาย ก็ใช้เปลือกตัวนี้ไปเอาไปต้มกินได้เลย ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าต้นแสนคำ
แสนค่ะ
ต้นแสนคำนี่คนอีสานเนี่ยเขาจะเอาเปลือกไป เอาไปสับตัดกินแทนสีเสียดเอาไปเคี้ยวกับหมาก
โอ้แสนคำ
ยาวหนึ่งคืบเดี๋ยวเขากินได้ถึงแสนคำเพราะมันฝาด
อ๋อ
มันประหยัดหมากครับเวลาหมากแพงหาหมากไม่ได้เขาใช้เปลือกแสนคำแท
แทนสีเสียด
นสีเสียด
นี่น่าสนมีต้นเดียวเนาะ
มีต้น
แล้วยังไม่มี
ต้นอะไรนะอีกรอบ
ผักหวานป่าครับ
เร็วเร็วเร็ว95
ผักหวานป่า
95 95
ผักหวานป่าตัวนี้ใบผักหวานป่านี่จะมีโปรตีนสูงตัวนี้ก็เป็นพวกยาพวกบำรุงแก้ปวดเมื่อยแก้เอามาทำเป็นชาก็ แก้พวกเหน็บชาพวกนี้ได้
ลูกมันไม่มีเนาะ ลูกผักหวานมัน
ลูกผักหวานก็ กินแทนข้าวได้เพราะมันมีโปรตีนลูกอ่อนๆเนี่ยข้างในมันมีโปรตีนเหมือนกับข้าว กินแทนข้าวได้
เอาผูกยัง
แต่เมล็ดเนี่ยตัวนี้จะกินแล้วจะคันคอนิดๆกัดลิ้น
เอาตัด
กัดเสลด
กิ่งไป
ลูกสุกใช่ไหมครับ
ตัดกิ่งไป
ครับลูกสุกกัดเสลดครับ
ไอ้
ใช่ลูกใต้ใบไหมอาจารย์
ใช่ครับ ลูกใต้ใบ อันนี้ชิงช้าชาลีไง
อ๋อ
เนี่ยชิงช้าชาลีเวลาเดินป่าลึกๆเนี่ยเราหิวน้ำ เวลาเราหิวน้ำเนี่ยเราไม่ฟันที่โคนแล้วก็ฟันที่ยอด แล้วเอามาดื่มน้ำได้เลย
อาจารย์ตัด
น้ำจะรสจืดสนิทออกแล้วออกหวานนิดๆแต่ถ้าเอาลิ้นไปแตะโดนเถาเมื่อไหร่เนี่ยจะขมเลยถ้าไม่โดนไม่แตะที่เถาเนี่ยจะไม่ขม
อาจารย์ตัดตอนนี้น้ำออกไหม
ออกครับ
อาจารย์ตัดให้ดูนะ
เอาไปมหาลัยแล้ว
อาจารย์จะร้องเหรอ
เด็กๆเอาไปมหาลัยนะขอแล้ว
เนี่ย
อาจารย์จะกินนะทายเฮ้ยให้นายกทำหน่อยขอภาพนี้หน่อย เฮ้ยเดี๋ยวลองหน่อยดินายกก่อน
ดูครับดูครับ
ทำหน่อย ถ่ายซูม นี่อายุวัฒนะกินแล้วหนุ่มดูหน้าไว้นะเดินลงเขาจะเปลี่ยนไปกว่านี้เยอะ นี่ อาจารย์เขาบอกว่าเอาบอระเพ็ดพันรอบศีรษะผู้ที่จะทำยายุวัฒนะเนี่ยเอาชิงช้าชาลีได้
หนามพุงดอครับ
อร่อยอร่อย
หนามพุงดอ
สมุทรสงครามทำเป็นเมนูเด็ด
ใช่เอาใบอ่อนเนี่ยเอามาผัด กะเพราได้ อร่อยจะกรอบ
90 วันน้ำพุงดอ
เถา พวกนี้จะมี รากจะเป็นรสเปรี้ยวตัวนี้แก้ไข้ แก้ไอแก้เจ็บคอ
ระวังแก้ว มาได้เดี๋ยวไปได้
เดี๋ยวผมจะเอาให้
มีดอยู่ไหนอ่ะ
พยามีฤทธิ์ครับ
โอ้ โหหนูเดาในใจว่าอะไรรู้ไหมเมื่อกี้หนูเดาไอ้ไปพวกไอ้มะเกลือตะโกป่า
มีไม้อยู่ชนิดเดียวครับไม้อื่นรากจะกลมหมดเลย แต่ไม้ตัวนี้จะมีราก จะมีเส้นอยู่ตรงนี้ สังเกตดูมันอะไรครับ ที่มีเส้นอยู่แบบนี้ ตามปกติมันจะเป็นเอ็นอันนี้ตัวนี้เอ็นมันหายไปแล้ว จะเป็นเอ็น เหมือน อวัยวะเพศ
องคชาต
ชายองคชาต
กินเลย
ตัวนี้คือเป็นบำรุงกำลัง
อันนี้ห้ามยึดนะเฮเบเลียมเฮเบเลียมใบยังไม่ได้อาจารย์ไม่เอา
นี่ไงใบ
เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่บอกไงบอกพยายามมีฤทธิ์
ต้นแล้วอีกรอบ
นะ
ต้น
ก็เมื่อวานก็ลงไปแล้วแต่เมื่อวานไม่ได้เอารากมา
พญามีฤทธิ์
พญามีถ้ารากเป็นพญามีฤทธิ์ แต่ถ้าเป็นใบเนี่ยเป็นเถาเนี่ยเขาเรียกนมวัว
อ๋อ
นมวัวนวดอะไรพวกเนี้ยดีมาก แก้ปวดเมื่อย
อาจารย์เอามาน้อยไปหน่อยเปล่าเดี๋ยวให้
นี่ครับไม้เท้านี่มันที่จับนะ
ดีมากเลย
เพราะอาจารย์ขอไม้เท้ามันก็จะเป็นไม้เท้าเลยเห็นไหม
โอ้ อันนี้ไม้เท้านะคะ
ไม้เท้าพญามีฤทธิ์
นี่ไงโอ้
เอาไว้คู่พอดีเลย
โหเหมาะเลย ขอแล้วนะคะ
อันนี้ต้นนมวัวคือ
แล้วรากที่ฟันที่เหลือในดินนั้นไม่ตายนะ พอรากขาดตรงไหนมันก็จะแตกเป็นหน่อใหม่ขึ้นมาเลย
ขโมย จะเข้าไปอยู่ไหมคะ โอ้ยนั่นจะไกลไปนะ อันตรายตรงนู้นอ่ะ มันเป็นเนินลงค่ะอาจารย์
เป็นเนิน มันเป็นเนินนะครับ เนี่ยเวลาขึ้นน่ะ
เอาผี ดูที่มีมากที่สุดก็คือ มะเกลือมะเกลือกับไป มะกา ทลายโรง
สรรพคุณนะ
สรรพคุณก็แก้ปวดเมื่อย แก้กระใส
ชิงช้าชาลี
โอ้แบบนี้น้ำเยอะมากเลยเถาใหญ่อย่างนี้ เถาดอกควายเถาใหญ่มาก
ยังปะ
นมควาย นมควายกับนมวัวเนี่ยสรรพคุณเหมือนกันครับ
ก็แปดนมวัว
98นมควาย
นมควายกับนมวัวต้นเดียวกันเหรอคะ
ควายครับ แกงข้างแกงข้าง
ตอนคืนข้างในมืดนะครับไม่มีไฟเลย
ค่ะ เมื่อวานเราเอาแล้วเนาะ
เอาแล้วหาดมกลิ่นดูครับ
อาจารย์เอาชื่ออีกรอบ
ถอบแถบเครือ
สรรพคุณนะ
ถอบแถบตัวนี้ก็ แก้พวกการขโมยเด็กครับ ทำให้เด็ก เอาไปต้มกินก็ทำให้นอนหลับดีเด็กไม่กวน
ไม่ใช่ประดู่ลูกไอ้อะไรนะ ลูกดอกสีม่วงอ่ะ
ต้นช้างน้าว
ช้างน้าว
ครับ แก้น้ำเหลืองช้างน้าว
สรรพคุณ
ตัวนี้ก็ ตัวนี้บำรุงกำลัง
ดอกแดงๆนี่เหรอครับ
ครับดอกแดงๆเนี่ย
นายช้างเท้า
บำรุงกำลังดอก
แก้น้ำ
อาจารย์ต้น101
นี่อีกต้นหนึ่งครับ
ต้นหนึ่ง
อย่างแรง คนที่ประจำเดือนมาผิดปกติ แบบเลือดขาดไปหลายหลายเดือน
ดอกเพื่อนบานเช้า
ตัวนี้เป็นยาฟอกเลือด
คนมาคนประจำเดือนมาเยอะเกินใช่ไหม
101 ใช่ไหม
อาจารย์เอาชื่อต้นอีกรอบนึงครับ
ต้นคัดค้าว
ไม่ใช่ดอกคัดเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาควาย คัดเขาบานเย็น101คัดเขาโอ้โหเก่งเลยเว้ยโอ้ได้ครบ108อ่ะ
ตับเต่าครับ
เฮ้ยอาจารย์อันนั้นต้นเครื่องนั้นต้นอย่างเนี้ยต้นอะไร
เอาชื่ออีกรอบ
พญารากดำ
แก้ปวดเมื่อยอะไรไหม
บำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยแล้วก็ไปถามเพิ่ม
โอเค
รากเราไปเอาไปย่างแล้วต้มน้ำให้น้ำจะหอมมาก
อาจารย์พญารากดำนี่ส่วนมากใช้รากใช่ไหม
ใช้เปลือกต้นครับใช้เปลือกต้นครับ
เอายาวๆนะเอายาวๆ โอเค เล็งถ่ายกับเนื้อไม้เลย อาจารย์ชูไว้เลยถ่ายกับเนื้อไม้ ขาดอีก7ต้นไปลงข้างล่างเขาบอกว่า
เอื้องไหมนาง
หมายนาง
เอื้องไหมนางหรือเอื้องไหมนา
มีอะไรนะมีเอสโตรเจน
มีเอสโตรเจนครับมีสารเอสโตรเจนมันดีกับ
เอานะ105
วัยทองผู้หญิงครับ
เอื้อนไหมนา
แล้วก็ง่าวเอาไปต้ม ขับระดูขาวขับนิ่ว
ตัวเอง105
แล้วก็แก้
รากขับนิ้ว
เง่าขับนิ่ว
เอาใช่ไหม
ใช้ทั้งต้นก็แก้โรคไตพิการ
เง่าขับนิ้วทั้งต้น
เอา
ต้น
มีวันสมอง
ต้นแก้ไตพิการ
เนี่ยเป็นไงรสชาติอร่อยไหมครับเนี่ยจะเปรี้ยวๆแก้เลี่ยนเวลากินของผัดทอด
ขับนิ้วก่อน
ต้นแสมสารครับ
โอ้เอาเด็ก
มีต้นเดียวที่นี่
แสมสาร108แสมสาร แหมทะเลมันต่างกัน
ใส่กระใสเส้น แก้ปวดเมื่อยขับพิษไข้
ยาถ่ายกระใสเส้น
ได้ใบ
ครับ
ได้ใบไหมวะ
แกนแสมสารแกนขี้เหล็กเขาใช้คู่กัน
ต้นเดียว อาจารย์ทำไม ไม่มีขับพิษ
ได้ครับ
ขับนิ้ว ต้นแก้ไส้ตัน
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นไอตัวที่เมื่อวาน จดไปแล้ว
อะไรนะเดี๋ยว
พญารากหอม ทางภาคเหนือเขาเอาไปค้ำกันเขาว่าค้ำค้ำคูณก็ไปค้ำบ้านค้ำอะไรค้ำคูณ
110 110ลูกไม้ตะค้ำเอาอันนี้เอา
ไม้ตะค้ำ
สรรพคุณ
ค้ำคูณ
ตอนนี้
ประกอบบ้าน
ค้ำคูณ
เวลาคนเจ็บป่วย
แล้วลูกมันเนี่ยมีรสฝาดหวานออกหวาน
ลูกแก้อะไร
ถ้าเป็นลูกเนี่ยเขาเรียกว่าลูกหวีด เพราะลูกเนี่ยเอามาเป่าเหมือนนกหวีดได้มีเสียงดังเหมือนนกหวีด แล้วใบมันเนี่ย ใบเนี่ยบางต้นเนี่ยถึงหน้าฤดูมันเป็นโรค เป็นเหมือนในเรียกโกดพุงปลา
โอ้
แก้ท้องเสีย
อะไรกด
คุมธาตุ
โรคปูดจากต้น
ที่ตามใบเนี่ยที่ใบมันจะปุดจากใบจากอะไรเนี่ย
ใบ
ครับ
เรียกโกดพุงปลา
โกดพุงปลาโกดพุงปลาจะเกิดที่ต้นหวีดกับต้นตะค่ำเนี่ยตัวหนึ่ง
ต้น
แล้วอีกตัวนึงก็เกิดที่ต้น สมอพิเภก
โกดพุงปลาชดามังสี พุงปลาตัวนี้เหรอไม่ใช่พุงปลามันจีนหรือว่าอะไร
ที่
นะตะค้ำ
ตะค้ำ
แล้วก็อะไรนะอาจารย์สาม
เขาเรียกอะไรมันคนละนี่